การปลูกมะนาวเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกได้หลายลักษณะนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนู วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกในเข่ง สามารถที่จะดูแลได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับสำหรับวิธีการทำขั้นตอนแรกเราจะนำดินปลูกเข้าไปใส่กระถางพลาสติกขนาด หก นิ้ว จากนั้นให้นำกระถางดินเนี่ยคว่ำลงในเข่ง ต่อไปให้เราเอาอินทรีย์วัตถุเอาพวกเศษหญ้าแห้งฟางแห้งลงไปก่อนเราเตรียมมาสองส่วนเราก็จะใส่ลงไปหนึ่งส่วนก่อน จากนั้นให้เราใส่ปุ๋ยคอกลงไปปุ๋ยคอกที่เราเตรียมมาหนึ่งส่วนเนี่ยเราจะใส่ลงไปหมดเลยหลังจากนั้นนะครับให้เรานำกิ่งตอนมะนาวที่เราจะปลูกนะครับเข้ามาตั้งแล้วเราก็จะเอาถุงพลาสติกออก จากนั้นเราก็เอาดินปลูกเนี่ยมาใส่ลงไป จากนั้นก็ใส่อินทรีย์วัตถุอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็เอาดินใส่อีกชั้นหนึ่งต่อจากนั้นให้เราใช้ไม้มาผูกเพื่อประคอง แล้วก็จะใส่หูเข่งนะครับยัดเข้าไปใช้เชือกผูกให้แน่น แล้วก็จะมีไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือไม้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้ที่จะประคองให้ลำต้นตั้งตรง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะรัดต้นมะนาวกับไม้ที่เราเตรียมมา ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรดน้ำการดูแลรักษาเนี่ยเราควรที่จะตั้งไว้ในบริเวณกลางแจ้งได้เลยมันดูแลเรื่องน้ำนะครับโดยปกติแล้วมะนาวเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยจะชอบน้ำแต่เราก็ควรจะรดน้ำสัปดาห์ละอย่างน้อยสองครั้งครับนี่ก็จะเป็นการปลูกมะนาวในเข่งซึ่งลักษณะความสมบูรณ์การเจริญเติบโตนะครับทุกอย่างก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี สามารถที่จะให้ผลผลิตได้แล้ว ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดต้นเล็กเกินไปเราไม่ควรที่จะไว้ลูกให้เยอะเราทดลองไว้ดูเฉยๆซึ่งลักษณะของการแตกยอดอะไรต่างๆ ก็จะแตกยอดได้ดีนะครับเทคนิคการปลูกมะนาวในเข่งเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ